ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
หัวใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจองเปิดโอกาสให้คุณครอบครองมาจับมาจองหัวใจผมได้ รับรองไม่เสียในหน้าแปะเสียแต่อย่างใดให้คุณผู้หญิงมาจองไว้แต่คุณผู้ชายผมห้ามจอง หัวใจผมว่างเหมือนอุ่นดึกที่สร้างไทยไล่หากมาจองกันช้าไปคุณจะเสียใจ ให้ในห้อง หากคุณมาช้าคนอื่นเขาคว้าใจผมไปครองถ้าหากคุณพลาดการเป็นเจ้าของแล้วคุณจะต้องเสียใจ ถ้าหากคุณจองรับรองเมื่อไหรเมื่อนั้น ผมบริการรับใช้ไม่ได้แน่นาย ห้ามกินยามป้อนยามร้อนจะผัดให้ คุณเมื่อยคุณปวดผมนวดยังไว้ให้คุณเป็นนายใจผม หัวใจผมว่างให้คุณมานั่งบงการให้คุณชี้นิ้วใช้นะแล้วแต่คุณนั้นจะคู่หรือคง
หลังรับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ